สวัสดีอีกครั้งครับ สมาชิกทุกท่านที่ติดตามชม ช่องคนข้างเขื่อนของไต๋ต๋องนะครับ วันนี้จะมาลองเล่นปลาแปลกๆดูบ้างก็ไม่แปลกหรอกครับก็ได้บ่อย ลองตกปลาแขยงดูครับ ตกปลาแขยง จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะครับ ฤดูที่มันกินง่ายก็เป็นมันจะมีอยู่สองช่วง คือช่วงหนึ่งมันจะน้ำลงค่อนข้างมาก ปลาแขยงมันจะอยู่ตาม น้ำตื้นๆนะครับน้ำโล่งๆตื้นๆเพราะว่าไม่มีป่า กับอีกฤดูหนึ่งก็คือฤดูน้ำน้ำเต็ม น้ำจะท่วมหญ้า หญ้าเขียวๆหญ้าที่ขึ้นใหม่นะครับฤดูนั้นต้นน้ำมันจะขึ้นใหม่ ต้นหญ้าเขียวๆ ช่วงนั้นปลาแขยงจะอยู่ริมฝั่งเยอะมากร้องดังสนั่น ริมฝั่งแม่น้ำนะครับมันอยู่ไม่ลึกนะครับปลาแขยงจะอยู่ตื้นๆตกง่าย น้ำน้อยก็ตกง่ายน้ำขึ้นใหม่ก็ตกง่าย แต่ช่วงนี้จะค่อนข้างจะตกยากครับมันมีป่าไม้เยอะเล่นยาก แต่ก็จะลองดูนะครับ เพราะว่าจะลองเอาไปทำกับข้าว ยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไร นะครับลองดูปลาแขยง เอ่อมันจะมีวิธีการตกแบบ สไตล์ไต๋ต๋องนะครับสปิ๋วตกแขยง ก็ ตัวถ่วงผมไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ตัวล่อครับจะเป็นใช้ตะกั่วถ่วงแทนนะครับเป็นตะกั่วถ่วงแล้วก็ ก็จะลองปรับระดับหาดูครับไม่รู้ฤดูนี้มันจะ กินง่ายหรือเปล่าไม่รู้ จะลองใช้ตัวเหยื่อ อ่อยล่อมั่งใส่มั่งไม่ใส่มั่งแต่ต้องเกี่ยวไส้เดือนครับปลาแขยงกินไส้เดือนอย่างเดียว ไม่ได้กินลำนะครับปลาแขยงมันจะกินไส้เดือนไส้เดือนเล็กๆเบ็ดก็เล็กๆนะครับไม่ต้องใหญ่เบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์จุดแปดเบอร์หนึ่งนะครับ ลองดูครับสปิวสปิวสายป่าสปิวไต๋ต๋องสายป่าตกง่ายๆครับตกปลาแขยง แต่ ก็ บางทีก็ยากนะครับไม่ง่ายตลอดไปบางฤดูฤดูง่ายมันง่ายมากครับโยนไปมันดึงโยนไปดึงวัดเอาวัดเอาเลย โอเคโอเคนะครับลองดูครับ ลองหย่อนใกล้ๆดูครับมีตัวหรือเปล่า ตกปลาแขยงมันจำเป็นต้องหย่อนที่เดิมบ่อยๆนะครับย้ายไปมาได้ เพราะปลาแขยงหากินไม่ไม่รวมกลุ่มเป็นฝูงนะครับหากินใครหากินมันตัวใครตัวมัน มันจะไปเรื่อยครับปลาแขยง อึ๊บ อ๋อ วัดค่อนข้างยากครับไม่ค่อยจะติด กินเร็วมากแต่ไม่ติด โยนสปิ๋วตกแขยง ปลาเล็กราคาแพงนะครับ วันนี้ ลงหลายๆแบบครับมีตัวเหยื่ออ่อยมั่งไม่มีไม่ใส่เหยื่ออ่อยมั่ง มันจะกินแบบไหนลองดูก่อน ยังเงียบอยู่ครับ ตอดเบาๆครับ เอาละครับ อยู่ไม่เอ่ยอยู่ไม่เอ่ยอยู่อยู่อ๋อ ติดข้างหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อ เข้าปากเข้าปากเข้าปากอยู่ครับเข้าปากเข้าปากอยู่ครับ โอ้ยเกือบหลุดโอเคปลาแขยง ตกสปิ๋วโยนสปิ๋วตกแขยง ปลาราคาแพง กำลังไข่เลยครับอ้วนไข่ เล่นอยู่ครับเล่นอยู่ เล่นเบาๆ ตอกไม่หยุดเลยครับ ไปสิ ไปไป นิ่งครับ นิ่งซะละ จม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  ไปแล้วครับ อยู่ไหมเอ่ย อ้าวล่ะ อ๋อ ติดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เล่นแล้วครับเล่นแล้วครับ เอาอีกรอบสิ เงียบไปละ คลื่นแรงดูไม่ออก เมื่อกี้ดึงไปทีนึงแล้วไปแล้วครับหายแล้ว อยู่ไหมเอ่ย อ๋ออยู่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 ตัวเล็ก อ่า เที่ยวนี้จะลองใส่ตัว ล่อนะครับตัวถ่วง เอาลำปั้นหุ้มตะกั่วอีกทีนึงนะครับเป็นเหยื่อไส้เดินเหมือนเดิมตกปลาแขยงนะครับเป้าหมายคือปลาแขยงต้องการปลาแขยง ปลาแขยงกินอร่อย ปลาเล็กก็จริงแต่ราคาแพงนะครับ โยนสปิวตกแขยงครับผมเออ ลองดูลองดู อึ๊บแม่ ตรงนี้ลึกจัง ปลาเล็กหรือเปล่า กินค่อย ไม่ปลาอะไรเอ่ย จะเอาปลาแขยง ตกปลาแขยงได้อีแปงเฉยเลย เอาละครับ โอ้ ปลาอะไรเว้ยครับ เอา ทำไมลากค่อยๆอย่างนั้นเอาละครับ เอาละครับกุ้งครับกุ้งกุ้ง กุ้งแม่น้ำ กุ้งมายังไงเอ่ย เห็นไหมครับกุ้ง ฟุกฟุกครับกุ้งนี่ตัวเล็กนะครับนี่ตัวเล็ก เอ๊ะมันจะมีตัวใหญ่ไหมเนาะวันนี้ อ้าวอยู่เฉย มาแล้วครับปลาเลยเอ่ยโอ้ ปลาไม่ต้องการ ไม่เอานะครับเราต้องการตกแขยง กุ้งอีกแล้ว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 กุ้งกุ้งหรือปลากุ้งหรือปลา กุ้งหรือปลา โอ้ปลาครับปลาไม่ใช่กุ้ง อีแปงโอ้ยตกแขยงอีแปงมากิน อีแปงครับตัวสวย ตกแขยงได้อีแปงมากิน ผิดคิวครับ เอาละครับเล่นแล้วครับ ไปแล้วครับ ขึ้นขยับเบามาก เอาอยู่แล้วครับ ตกสปิวเอาขยงเอ้ยหลุดไหม เที่ยวนี้ลองมีเหยื่อล่อนะครับ ตกสปิวเอาขยง มีเหยื่อล่อจะเร็วกว่านะครับ ตกสปิว โยนสปิวตกแขยง ปลาเล็กราคาแพงกินอร่อย เทคนิคการตกปลาแขยงนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยครับ มันพิเศษอยู่ที่การหาหมายมากกว่าเพราะว่า ก็ผูกสปิวก็ผูกธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้แตกต่างอะไร เพียงแต่ว่าเราหาระดับว่าเหยื่ออยู่ผิวน้ำเออเหยื่ออยู่ผิวดินหรือว่าอยู่ อยู่ระดับลอยนะครับมันอยู่ที่ตรง ตรงหาหมายสำคัญกว่าว่าตรงไหนที่ควรจะมีปลาแขยงนะครับ เดี๋ยวลองดูหมายนี้ดูครับ ก็เลยย้ายมาหน้าแพ เอาครับลงไปก็เล่นแล้วจมแล้วจมแล้วอุ๊บอยู่อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม เอาละครับตัวนี้ตัวสวยครับสวย แขยงตัวนี้โอ้ใช้ได้ อยู่หน้าแพตัวใหญ่ครับ เอาละครับลงไปก็เล่นแล้วครับ ตอกตึกๆ เงียบละ เล่นเบาๆอึ๊บไปแล้วครับ อยู่อยู่อยู่ อยู่ อ่ามาแล้วครับ หน้าแพนี่ตัวสวยครับผม ปลาแขยงปลาแขยง แขยงสายป่า ตอกอยู่นะครับตอกอยู่ตอกอยู่ ไปไปไปปลาอะไรเอ่ย โอ้ยติดไม่น่าล่ะ ถึงนิ่งๆ อ้าวอยู่เฉย เอ้ยปลากระมังเล็ก บอกว่าจะเอาอีปลาแขยงไม่ใช่อีแปง นี่ไว้ ปล่อยคืนไม่เอา ต้มปลาแขยงใส่ผักแขยง เดือดแล้วครับน่ากินมาก อันนี้คือผักแขยงนะครับ โอ้โห หอมครับหอม ทั้งหอมทั้งฉุนครับกำลังเปรี้ยวอร่อยอันนี้ดอกมะขามนะครับมะขามหลังบ้านมะขามเปรี้ยว สุดยอดครับหอมมีใบกะเพราอีกสารพัดผักครับ ต้มยำสารพัดผัก โอ้ผักเยอะมาก มองไม่เห็นตัวปลาแล้วครับตอนนี้ มีกุ้งด้วยตัวหนึ่งกุ้งแม่น้ำ เห็นกุ้งไหมครับกุ้งตัวเบ้อเร่อครับอ๋อน่ากิน ปลาแขยง ต้มเป็นตัวเป็นตัวเลยครับ ได้ปลาแขยงมาเยอะมาก ต้มผักแขยงใส่ต้มปลาแขยงใส่ผักแขยง ยอดมะขามอ่อนสารพัดผักครับ เอาละครับตอนนี้พร้อมรับประทาน ต้มปลาแขยงใส่ผักแขยงแถมมีกุ้งผิดคิวมาตัวหนึ่ง โอ้โหน่าอร่อยครับ ตอนนี้สุกหมดแล้ว ต้มปลาแขยงปลาแขยงไข่ทุกตัวเลยครับกำลังอร่อย
คนเฮ็ดขอซิม อืมอร่อย
น้ำลายไหลน้ำยายไหล
โอเคนั่นแหละพอแล้ว